พระคริสต์ พระคำของพระเจ้าในตอนนี้ได้บอกไว้ว่าเราจะรับใช้พระเจ้าอย่างไร สิ่งแรกที่เราจะรับใช้พระเจ้าที่พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ก็คือว่ารับใช้ตามของประทานของเรานะครับรับใช้ตามของประทาน เพื่อ เมื่อเราได้ใช้ของประทานที่มันตรงกับความ เป็นจริงในชีวิตของเรานั้น เราก็จะสามารถที่จะเสริมสร้างพระกายของพระเยซูคริสต์ เพื่อจะให้ผู้อื่นนั้นได้รับการเสริมสร้างและเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า และพระคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปในตอนนี้ส่วนใหญ่เราก็เข้าใจถึงการเป็น ของประทานในการรับใช้พระเจ้า ที่เป็นผู้รับใช้โดยตรงนะครับและบางส่วนนั้นก็เป็นของประทานที่ทุกคนในคริสตจักรสามารถที่จะมีได้และแต่ละคนนั้นที่อยู่ในคริสตจักรของพระเจ้าอย่างน้อยท่านก็คงจะมีสักหนึ่งอย่าง ถ้าท่านไม่ขี้เกียจจนเกินไปที่จะรับการเสริมสร้างแล้วก็พัฒนาของประทานของท่านที่มีอยู่ในชีวิตที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้เมื่อท่านได้เกิดมาในครอบครัวฝ่ายวิญญาณนะครับพร้อมกับความสามารถในฝ่ายธรรมชาติที่เราเรียกว่าตะลัน ซึ่งเป็นความสามารถในฝ่ายธรรมชาตินั้นเราได้มาตั้งแต่ที่เรา มาจากคุณแม่ของเรา แต่ความสามารถในฝ่ายวิญญาณนั้น พระเจ้าได้ทรงให้กับเราเมื่อเราได้เกิดมาในครอบครัวของพระเจ้าในฝ่ายวิญญาณนั่นเรียกว่าของประทานในฝ่ายวิญญาณ ผมไม่เชื่อว่าพี่น้องที่นี่จะไม่มีความสามารถ และไม่มีของประทานของพระเจ้าในชีวิต ถ้าท่านมีโอกาสได้รับการ เลี้ยงดูเอาใจใส่ มาอย่างดีที่สุดเชื่อแน่ว่าเราจะมีคนของพระเจ้ามีผู้รับใช้ของพระเจ้าเยอะแยะมากมายนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นกำลังเกิดขึ้นในคริสตจักรไทย ใน